ตอนที่ห้าสิบหกคลื่นในหอยานจีในปีที่หลัวเฟิงอยู่ในทวีปหลักยานจีภายในขอบทวีปมีเทือกเขาสูงตระหง่านสูงกว่าล้านกิโลเมตรเด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินและมีปีกนอนอยู่บนหินข้างๆเขามีดาบเงาสีเลือดขาวพึมพำหวังว่าจักรพรรดิรัตติกาลจะมีข่าวดีสำหรับฉันหวังว่ามันจะไม่เสียเวลาของฉัน โซ เงาปรากฏขึ้นข้างๆเขาเขามาแล้วหลัวเฟิงลุกขึ้นอย่างดูคุณจะเป็นคนสบายสบายนะจักรพรรดิรัตติกาลเยาะเย้ยเขาอยู่ในชุดเกราะสีแดงเข้มและมีปีกที่มีดวงตาสีทอง เป็นครั้งคราวหลัวเฟิงตอบดวงตาของหลัวเฟิงราวกับสายฟ้าให้พลังงานที่น่าสะพรึงกลัวในฐานะนักรบผิวดำที่มีสายเลือดเทพอสูรผสมอย่างหนาแน่นเขายังคงรักษาการเปลี่ยนแปลงของเทพเจ้าอสูรไว้ตลอดเวลาพร้อมกับแรงกดดันที่ปีกของฉีวูปล่อยออกมามันจะไม่น่ากลัวได้อย่างไร พูดมาทำไมนายถึงมาหาฉันทำไมเราถึงพูดในจักรวาลเสมือนจริงไม่ได้แต่ต้องมาที่นี่เป็นการส่วนตัวหลัวเฟิงมองไปที่เขา ข่าวใหญ่ๆแต่เป็นข่าวดีจักรพรรดิกลางคืนเน้น ข่าวอะไรหลัวเฟิงอยากรู้อยากเห็นเมื่อเวลาที่ผ่านมาเขาได้เพื่อนจักรพรรดิหลายคนซึ่งบางคนอยู่ในทวีปหลักพร้อมกับเขาสิ่งสำคัญคือร่างมนุษย์ของเขาใช้ชื่อหยางเพื่อคบหาเพื่อนเป็นหลักโดยธรรมชาติแล้วสัตว์ร้ายที่มีเขาสีทองนั้นก็มีเพื่อนหลายคนเช่นกันเช่นจักรพรรดิแห่งจินตนาการแห่งดวงดาวอย่างไรก็ตามสัตว์ร้ายนั้นเป็นเพื่อนกับเผ่าพันธุ์อื่นที่หายากเป็นส่วนใหญ่และมีเพื่อนเพียงสามคนเท่านั้น ร่างมนุษย์มีเพื่อนมากมายซึ่งเขาใกล้ชิดกับจักรพรรดิรัตติกาลคนนี้มากที่สุด จักรพรรดิแห่งรัตติกาลเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์มนุษย์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความสามารถในการ teleport เขาเป็นคนกล้าหาญและโหดเหี้ยมไม่รู้จักคนอื่นได้ง่ายอย่างไรก็ตามในขณะที่เขาเป็นคนเขาตรงไปตรงมาและง่ายกับพวกเพื่อนๆหลัวเฟิงทะเลาะกับเขาหลายครั้งหลังจากที่เขาจำได้ทั้งสองคนก็กลายเป็นเพื่อนแท้ ในคำพูดของจักรพรรดิแห่งรัตติกาลความเร็วชั่วพริบตาของคุณนั้นเร็วเกินไปแม้ว่าฉันจะสามารถ teleport ได้ทันทีที่ฉันทำคุณได้หลบไปแล้วถ้าไม่มีใครเชี่ยวชาญในการโจมตีด้วยวิญญาณมันยากมากที่จะทำร้ายคุณ เราจะพูดในถ้ำของคุณจักรพรรดิรัตติกาลกำลังระมัดระวังอย่างมาก หลังเฟิงยิ้มเขาสัมผัสได้ถึงบรรยากาศในขณะที่เขานำจักรพรรดิรัตติกาลเข้ามาในถ้ำทั้งสองคนนั่งลงอย่างคุณน่าจะรู้เรื่องตำนานของทวีปหอยานจีบ้างจักรพรรดิรัตติกาลกล่าวว่าเรามาสื่อสารทางจิตกันเผื่อว่าจะมีนักรบที่มีเครื่องสแกนที่ล้ำหน้ากว่าพวกเราฮ่าฮ่า แน่นอนว่าในทวีปหลักมันหายากที่จะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเราต้องระวัง ตำนานทวีปหอยานจี หลัวเฟิงตกตะลึง คุณกำลังพูดถึงหอคอยสังเวย อืม จักรพรรดิรัตติกาลพยักหน้า สนามรบที่เจ็ดมีสถานที่ลึกลับมากมาย เช่นเดียวกับทวีปหลักยานจีและสตาร์ทาวเวอร์และเขตการต่อสู้อื่นๆ พวกเขาทั้งหมดมีตำนานของพวกเขาเช่นทวีปหลักมักจะมีรูปปั้นเสียสละมากมายเกี่ยวกับมัน แม้จะเป็นเวลากว่าล้านล้านปีพวกเขาก็ยังไม่สลายตัวและการใช้พลังงานของพวกเขาก็น่าตกใจ ทำให้นักรบหลายคนไตร่ตรองเกี่ยวกับชนพื้นเมืองในทวีปนี้ ฉันเคยได้ยินมาบ้าง หลัวเฟิงขมวดคิ้ว ย้อนกลับไปเมื่อสนามรบที่เจ็ดถูกเปิดครั้งแรกฉันได้ยินมาว่าสี่เผ่าพันธุ์สุดยอดได้กวาดล้างพื้นที่เพื่อสร้างเขตการต่อสู้ ชนพื้นเมืองของทวีปหลักถูกขับไล่ออกไปโดยธรรมชาติ และไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับเผ่าพันธุ์สุดยอดทั้งสี่ได้ จู่ๆพวกเขาก็หนีไปได้เพียงบางส่วนเท่านั้น และอีกหลายคนถูกสังหารหมู่ ทวีปหลักยานจีเป็นที่รู้จักมากที่สุดสำหรับหอคอยบูชายัญและทุกแห่ง เป็นฐานการอยู่รอดขนาดใหญ่คนพื้นเมืองมีสมบัติมากมายที่เก็บไว้ภายในพวกเขาก่อนที่จะพาพวกเขาหนีไป อย่างไรก็ตามในขณะที่มันเร่งรีบ หลายคนก็หนีไม่พ้น บางคนถูกยึดครองโดยเผ่าพันธุ์สุดยอดทั้งสี่ ในขณะที่บางส่วนถูกซ่อนไว้ในส่วนของทวีป ผมได้ยินมาว่าพวกเขามีความลึกลับในโครงสร้างของพวกเขา ที่แม้แต่พลังเทพของอัศวินก็ไม่สามารถตรวจจับพวกมันได้ เครื่องสแกนของเราไม่สามารถตรวจจับพวกมันได้เลย หลัวเฟิงกล่าวว่า จนถึงขณะนี้มีการค้นพบหอคอยสิบแห่ง คุณค้นพบหอคอยหรือไม่ ลูโอเฟงยิ้มให้เขา การแสดงออกของจักรพรรดิรัตติกาลนั้นจริงจังและพยักหน้า เวน หลัวเฟิงลุกขึ้นยืนจ้องไปที่จักรพรรดิรัตติกาล เจ้ากำลังโกหกข้าอยู่หรือข้าโชคดีขนาดนั้นจริงหรือ ฉันไม่ได้โกหก จักรพรรดิรัตติกาลเน้น เกิดอะไรขึ้น หลัวเฟิงมองมาที่เขาขมวดคิ้ว เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอย่างไรก็ตามหอคอยสังเวย พวกมันเป็นฐานการเอาตัวรอดตั้งแต่สมัยที่ชนพื้นเมืองหนีไป และพวกมันมีสมบัติมากมายนั่นเป็นของทั้งเผ่าพันธุ์แม้ว่าแต่ละหอคอยจะมีน้อยแต่ก็ยังมีจำนวนมากพอสำหรับจักรพรรดิพวกเรา ทุกสถานที่มีเรื่องราวของตัวเอง เช่นเดียวกับดาวที่พังทลายทวีปหลักหอยานจีหรือหอคอยสตาร์ พวกเขาทั้งหมดมีเรื่องราวของตัวเอง หอคอยสังเวยของทวีปยานจีมีชื่อเสียงและภูมิภาคการต่อสู้ชั้นนำหลายแห่งในสนามรบที่เจ็ดเช่นสตาร์ทาวเวอร์มีสมบัติล้ำค่ามากขึ้นซึ่งจะทำให้จักรพรรดิต้องคลั่งไคล้ แน่นอนว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นชั่วขณะหนึ่ง แต่ถึงกระนั้นความน่าจะเป็นก็ยังสูงกว่าการค้นพบหอคอยบูชายัญ คุณพูดถูกแม้ในฐานะเพื่อนก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งปัน จักรพรรดิราตรียิ้ม เหตุผลที่ข้าเชิญเจ้าก็เพราะความสามารถในการบินและหลบหลีก ในช่วงเวลาวิกฤตที่มีการล็อกพื้นที่ เราสามารถพึ่งพามันเพื่อหลบหนี หลังจากได้ประทะกันหลายครั้งแสดงให้เห็นความสามารถในการบินของคุณ ช่างน่าประทับใจจริงใจจริง ฮ่าหลัวเฟิงยิ้ม ข้าจะบอกรายละเอียดให้ จักรพรรดิกลางคืนเน้น ฉันต่อสู้กับจักรพรรดิแห่งเผ่าพันธุ์อื่นซึ่งซ่อนตัวอยู่ในถ้ำลึก แม้ว่าเขาจะอ่อนแอกว่าฉันแต่เขาก็ยังเป็นจักรพรรดิชั้นสูง การต่อสู้ครั้งนั้น เราทุ่มสุดตัวและพื้นดินก็พังทลาย และพื้นที่ก็แหลกสลายเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและกำลังหลบหนี จากนั้นเราก็ค้นพบหอคอยโดยไม่คาดคิด มันลึกลับอย่างเหลือเชื่อแม้แต่อัศวินก็ไม่สามารถเจาะทะลุหรือตรวจจับมันได้ มันเป็นฐานการเอาตัวรอดของชนพื้นเมืองในทวีปหลัก โดยธรรมชาติแล้วเราทั้งคู่ไม่สามารถบังคับมันให้อยู่ในวงแหวนโลกของเราได้ อย่างไรก็ตามที่ทางเข้ามีร่างของชนเผ่าพื้นเมืองคนหนึ่ง เราทั้งคู่พบเครื่องรางที่จะเข้าไปในหอคอย เราต่อสู้เพื่อคว้ามันมาทันทีสิ่งสำคัญคือเขาได้เปรียบเมื่อเขาไปถึงที่นั่นก่อน แม้ว่าฉันจะแข็งแกร่งกว่าแต่ฉันได้มันมาแค่ครึ่งเดียว มีทั้งหมดหกส่วนสำหรับยันนั้น ฉันได้สามและเขาได้สาม ตามสิ่งของที่เราพบในร่างนั้นมีคำสั่งว่าสามารถเข้าไปในหอคอยด้วยเครื่องราง อย่างไรก็ตามหกส่วนจะต้องใช้จากหกด้านที่แตกต่างกันพร้อมกันเพื่อรับสมบัติภายใน จักรพรรดิกลางคืนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เนื่องจากเราทั้งคู่ได้รับเครื่องรางของขลังครบหกอัน เราจึงจะสามารถเข้าไปในหอคอยได้ พื้นที่ขุมทรัพย์ภายในมีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยทุกประเภท ดังนั้นเราต้องมีหกคนถึงจะเข้าไปข้างใน พร้อมกันได้และเพื่อเปิดใช้งานประตูนั้น จักรพรรดิรัตติกาลรูปแบบชีวิตทั้งหกคนนี้อาจจำเป็นต้องเป็นชนพื้นเมือง หลัวเฟิงขมวดคิ้ว หอคอยอาจกำหนดให้เฉพาะคนพื้นเมืองเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ และจะไม่ปล่อยให้เราหรือเผ่าอื่นแย่งสมบัติไป แม้จะมียันทั้งหกเราก็อาจไม่ได้มันมา ฉันเข้าใจอย่างแน่นอน จักรพรรดิกลางคืนกล่าวว่า อย่างไรก็ตาม นักรบคนอื่นๆไม่เคยได้สมบัติจากหอคอยอื่นมาก่อนเหรอ สมบัติที่ชนเผ่าพื้นเมืองทิ้งไว้เบื้องหลังนั้นอยู่ภายใน แม้ว่านี่จะเป็นเพียงหอคอยเดียว แต่อย่างน้อยก็ควรมีความคล้ายคลึงกับความมั่งคั่งของอัศวิน การป้องกันของมันอาจเก่าและอ่อนแอลงแล้ว จักรพรรดิกลางคืนกล่าวว่า คุณจะเสี่ยงเพื่อให้ได้สมบัติหรือไม่ อย่างคุณจะไปไหม อันตรายมาพร้อมกับความเสี่ยง หลัวเฟิงยิ้ม แน่นอน หลัวเฟิงค่อนข้างมั่นใจในความสามารถในการเอาตัวรอดของเขา เมื่อดูจากประวัติศาสตร์แล้วยังมีคนอื่นๆที่ได้รับสมบัติจากหอคอยบูชายัญมาก่อน แล้วทำไมเขาถึงจะไม่ได้เช่นนั้นด้วยล่ะ ไปกันเถอะตามข้ามาเพื่อตามหาจักรพรรดิเสือ จักรพรรดิกลางคืนกล่าวว่า เสือ หลัวเฟิงถามด้วยความสงสัย ชัวร์จักรพรรดิแห่งรัตติกาลจับหลัวเฟิงและเคลื่อนย้าย ในอีกฟากหนึ่งของทวีปจักรพรรดิเสือโคร่งและทีมของเขาถูกประจำการอยู่รอบถ้ำบนภูเขา เป็นเรื่องปกติที่จะเห็นคนอยู่ในถ้ำหรือใต้ดิน ภายในพระราชวัง หลัวเฟิงจักรพรรดิรัตติกาลและจักรพรรดิเสือโคร่งยืนอยู่ตรงนั้น แม้ว่าเสือจะไม่ใช่มนุษย์แต่เขามาจากค่ายมนุษย์ดังนั้นเขาจึงเข้ากันได้ดีกับอีกสองคนโดยธรรมชาติ หยางจักรพรรดิราตรีท่านมาที่นี่ทำไม เขาถาม และเราต้องสื่อสารทางจิตแม้จะไม่มีลูกน้องอยู่รอบๆดูเหมือนนะว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่จริงๆ จักรพรรดิแห่งราตรีเริ่มเล่าเรื่องซ้ำอีกครั้งและบอกเขาเกี่ยวกับหอคอยสังเวย เขาตบโต๊ะ ฉันจะไม่ไปสำหรับโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไร แม้ว่าหลังจากสำรวจพื้นที่ลับมากมายท่ามกลางชีวิตหรือความตาย เราก็อาจไม่ได้สมบัติดังกล่าว ดี จักรพรรดิกลางคืนตื่นเต้นมาก ฉันเชี่ยวชาญในการเคลื่อนย้ายมวลสาร เสือคุงเชี่ยวชาญในการล็อกอวกาศและการโจมตี และหยางก็เชี่ยวชาญในการบินเมื่อพวกเราสามคนรวมกันและพวกเราทุกคนมีรูปแบบชีวิตพืช เราจะได้สมบัติอย่างแน่นอน เราจะกำหนดการกระจายสมบัติสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งยังไงล่ะ จักรพรรดิแห่งราตรีมองดูทั้งสองคน เราจะร่วมมือกันเพื่อเอาสมบัตินั้นมา ฉันจะแบ่งให้ทั้งสองส่วนในขณะที่พวกท่านทั้งสองได้มาหนึ่งอัน เสือได้แลกเปลี่ยนสายตากับหลัวเฟิง หลังจากนั้นทั้งสองก็พยักหน้าให้ จักรพรรดิรัตติกาล ดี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  หวาน จักรพรรดิรัตติกาลก็ยิ้มเช่นกัน เขารู้ว่าสองคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เสือที่มีความแข็งแกร่งพอๆกับเขาส่วนหยาง ความสามารถในการบินของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก และพวกมันทั้งหมดก็มีไพ่ตายเป็นของตัวเองเช่นกัน โดยเฉพาะหยาง ทุกครั้งที่เขาเห็นเขาบิน เขาจะตกใจการเคลื่อนไหวนี้เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นเอง แอลมันแสดงความสามารถที่น่าทึ่งของเขาในการที่เขาต้องได้รับการเลี้ยงดูอย่างหนักจากการแข่งขัน หากเป็นสิ่งที่ครูสอนแสดงว่าภูมิหลังของเขาน่ากลัวเช่นกัน